สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Personal Branding นะครับของบริษัท The Gem Innovation นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าผู้ที่เข้ามาร่วมงานนี้เนี่ยเขาประทับใจอะไร และเขาได้ความรู้จากคอร์สนี้ยังไงบ้าง ไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อโค้ชบูนะครับ วันนี้สุดยอดมาก ๆ นะครับ เรามาเรียนคอร์ส Audition นะครับอ่า Personal Brand นะครับ ที่โรงแรมแอมรอสนะครับ ที่รามคำแหงนะครับ วันนี้ได้ความรู้ในการที่จะไปต่อยอดธุรกิจที่จะไปวางแผนกับทีมงานนะครับสำหรับวันนี้นะครับความรู้แบบอัดแน่นจัดเต็มมาก ๆสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับที่อยากจะร่วมธุรกิจหรืออยากจะมีรายได้วันนี้เรามีระบบเรามีผู้นำแบบสุดยอดมืออาชีพนะครับกับบริษัท The Gem Innovation เพราะผมมั่นใจว่าธุรกิจ The Gem Innovation สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนได้อย่างแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ โค้ชเดด้านะคะสเปด้าอาเววันนี้นะคะ เราได้มาร่วมงานออดิชั่นจากบริษัท The Gem Innovation จะบอกว่าวันนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็สุดยอดมากๆ เพราะเราได้รู้จักตัวตนของเราเอง เรารู้คุณค่าในตัวเองมากขึ้น แล้วเราสามารถไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน แล้วก็กับผู้มุ่งหวัง วันนี้นะคะสำหรับใครก็แล้วแต่ที่กำลังติดตามบริษัท The Gem Innovation แล้วก็อยากร่วมงาน จะบอกว่าโชคดีมากๆเลย เพราะว่าที่นี่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกคนให้เขาประสบความสำเร็จ แล้วก็ให้มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
โค้ชไลลานะครับ สุภลักษณ์วงตาผานะครับ บอกเลยครับวันนี้ได้มาเรียนคอร์ส Audition ของ The Gem Innovation นะครับ ต้องขอบคุณบริษัท The Gem ที่จัดคอร์สดีๆ แบบนี้ให้กับพวกเราครับ วันนี้สิ่งที่ได้และชัดเจนมากคือ ได้รู้จุดเด่นและจุดด้อยของตัวเอง และเชื่อมากๆว่ามันยังมีอีกหลายคนที่ยังติดข้อนี้ครับว่ายังไม่รู้จุดเด่นและจุดด้อยของตัวเอง บอกเลยครับวันนี้นักธุรกิจของธุรกิจ The Gem พร้อมที่จะปั้นให้คุณเป็นนักธุรกิจที่มี branding เป็นของตัวเอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวธุรกิจ The Gem ครับ
ครับ สวัสดีครับ โค้ชบี้สุภกิจบากานะครับ วันนี้สุดยอดมากๆ รู้สึกประทับใจที่ตัวเองพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ในคอร์สวันนี้นะครับ วันนี้ได้เปลี่ยนตัวเองหลายอย่าง จากคนที่ไม่กล้าพอมาวันนี้ได้รู้จุดเด่นของตัวเองเลยครับ แล้วสามารถไปส่งต่อให้กับคนที่สนใจในการทำธุรกิจ เพื่อพัฒนาต่อยอดให้กับตัวเองให้ดีขึ้นครับ ถ้าเกิดใครเห็นโอกาสสนใจอยากเปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดาให้เป็นนักธุรกิจมืออาชีพรีบมาที่นี่ได้เลยครับ รับรองเปลี่ยนชีวิตคุณได้แน่นอนครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะโค้ชสมบัติสมบัติประเสริฐล่าวันนี้ประทับใจมากค่ะ ต้องขอบคุณบริษัทเดอะเจมกับคอร์สออดิชั่นในวันนี้นะคะ ที่ได้มาเรียนกับโค้ชธีรินสว่างไพรบอกได้เลยว่าวันนี้สามารถรู้จุดเด่นจุดด้อยของตัวเอง แล้วคิดว่าจะเอาไปพัฒนาต่อยอดให้กับตัวเองได้ วันนี้ถ้าใครสนใจที่จะทำธุรกิจแล้วไม่รู้ว่าตัวเองต้องจะต้องทำตัวแบบไหนบอกได้เลยที่เดอะเจมค่ะ มีระบบมีทุกอย่างให้ทุกคนได้สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เชื่อมั่นว่าเดอะเจมสุดยอดจริง ๆ ค่ะ
ค่ะโค้ชตุ่มนะคะ จุริพรเพนโคกสูงนะคะ วันนี้ค่ะสุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ กับคอร์สนี้ค่ะ Personal Brand นะคะ วันนี้ค่ะความรู้ที่อัดแน่นจัดเต็มนะคะ ของบริษัท The Gem Innovation นะคะทำให้เรารู้จุดเด่นจุดด้อยของเราเลยค่ะนำไปพัฒนาตัวเองค่ะ ไปพัฒนาทีมงานนะคะนำความรู้วันนี้ค่ะ ไปปรับปรุงทุก ๆ สิ่งทุก ๆ อย่างนะคะ ให้เราดีขึ้นและประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะคะ แล้วมาพบกันนะคะที่ The Gem Innovation ค่
สวัสดีครับ ผมโค้ชนิวอนันต์วัฒน์สุวรรณโชตินะครับสำหรับงานวันนี้นะครับ Personal Branding เป็นงานที่สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับ นักธุรกิจหลากหลายคนเนี่ยที่เขาเรียกว่ามีเอ่อมี branding ที่ดีอยู่แล้ว พอได้เข้าในงานนี้นะครับ มีความรู้สึกเลยว่าความรู้ที่เรามียังน้อยมาก ๆ และผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าจากคอร์สคอร์สนี้จะสามารถทำให้พวกผมนะครับ จากที่ดีอยู่แล้วดีขึ้นไปได้เรื่อยแน่นอนครับผม
โค้ชนาราจากจังหวัดนครปฐมค่ะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะกับคอร์สพิเศษที่บริษัทเดอะเจมนะคะได้จัดมาให้กับเราในวันนี้ แล้วก็เป็นการอะไรที่ให้เราเนี่ยได้เอาไปพัฒนาและก็ปรับปรุง keep look ในการที่เราจะเป็นมานักธุรกิจ และสามารถเอาไปส่งต่อต่อยอดให้กับทีมงานของเราได้ วันนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรียนเชิญนะคะ ที่บริษัทเดอะเจมอินโนเวชั่นค่ะ เด็ดมากค่ะ
สวัสดีค่ะโค้ชสาวจากจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ก็วันนี้นะคะมีความยินดีอย่างยิ่งนะคะที่นะคะบริษัทของเราจัดคอร์สสุดยอดแบบนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งการเรียนรู้นี้เราจะได้ไปปรับในการทำงานของทีมนะคะ แล้วก็เราจะได้ไปสู่ธุรกิจลุคใหม่และรุ่นใหม่นะคะ ที่เราจะไปนำทัพนำทีมของเดอะเจมของเรานะคะ แล้ววันนี้สิ่งที่ได้นะคะ คือการได้รู้ตัวตนของตัวเองว่า หนึ่ง สอง สาม คืออะไรค่ะ ขอบคุณบริษัทเจมที่จัดทริปแบบนี้ให้เรามานะคะ แล้วเราก็จะนำพาสู่นะคะ ทีมของเราให้สำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอเชิญชวนพี่น้องที่ยังไม่ได้เข้าสู่บริษัทเดอะเจมนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ คุณสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ
ดีค่ะโค้ชเจนนี่ยุพาวันฮิรันสุวรรณาโค้ชจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ วันนี้ขอขอบคุณคอร์สดีๆ ของบริษัท The Gem Innovation นะคะทำให้เรามาเรียนรู้เนี่ยค่ะ ให้เรารู้ตัวตนของเรารู้จุดอ่อน จุดแข็งของเราแล้วมาปรับปรุงนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของเราค่ะ มาพัฒนาตัวตนที่นี่นะคะ วันนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านมาพบกับ The Gem แล้วก็มาเป็นสมาชิกกับ The Gem นะคะ
โค้ชปูฤทัยรัตน์ปัญญาคุณนะคะ เป็นโค้ชจากจังหวัดสกลนครค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่บริษัทเดอะเจมมีคอร์สดีๆนะคะ แล้วก็มีการสอนระบบที่จะมารู้จักตัวตนของตัวเองนะคะ ทั้งจุดลบและก็จุดบวกของตัวเองว่าวันนี้เราควรที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองยังไง แล้วก็จะพัฒนาทีมงานแบบไหน และก็เชื่อว่าวันนี้นะคะ ขอเชิญชวนที่คนที่ยังไม่ได้เข้าระบบเดอะเจมหรือยังไม่รู้จักเดอะเจมนะคะ เชิญมาเรียนรู้และก็เป็นนักธุรกิจที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จจากที่นี่ได้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณ
วันนี้นะคะแสงก็เข้ามาเรียนรู้งานออดิชั่นนะคะ เป็นงานพิเศษมากๆค่ะ ถือว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ ที่แสงมีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้วันนี้นะคะ เพราะว่าแสงก็เป็นสาวไทยใหญ่ค่ะ เพราะว่าอยากรู้ว่าวันนี้นะคะ เรามาทำอะไรนะคะ คือแสงเข้ามาเรียนรู้งานครั้งนี้ค่ะ มาปลดล็อกชีวิตหรือปลดล็อกตัวเองนะคะ เราจะได้รู้ว่าจุดเด่นหรือจุดย่อยหรือจุดอ่อนของเรามันอยู่ที่ไหนนะคะ ก็เรามาร่วมงานกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นเช้าจนถึงเที่ยงนะคะ เราได้ความรู้เยอะมากๆค่ะ หากใครที่สนใจนะคะ อยากเรียนรู้นะคะ อยากรู้ว่าความลับที่จะสร้างระบบนะคะ วันนี้ค่ะสร้าง Personal Branding นะคะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงให้เราประสบความสำเร็จค่ะ วันนี้มีครูมีโค้ชมีผู้นำที่มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็นำพาแสงเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ แล้วก็เราสามารถประสบความสำเร็จไปด้วยกันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะโค้ชธนานะคะ ต้องขอบคุณกับเดอะเจมมากเลยค่ะ ที่เปิดโอกาสก็คือมีงานออดิชั่นที่ สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ให้พลังบวกกับทีมงานเพื่อเราจะได้มีการไปส่งต่อให้กับทีมงานให้ทีมงานที่ว่าคนไหนที่ติดลบอยู่นะคะ เราก็มีวิธีการที่จะไปส่งต่อนี่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณเดอะเจมมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ทุกคนสำเร็จได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ใครที่อยากเปิดโอกาสมาได้เลยนะคะเดอะเจมให้จริงจ่ายจริงค่ะ สั้นง่ายสบายรวยค่ะ
在心间，梦想在未来绽放，让希望如火掩埋。